กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเอาเงินไปถวายพี่น้องเอ้ย ทางวัดบ้านนาคองไผ่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จำนวนหลายในสักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จำนวน 11 ล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละ สิเป็นไผ เดี๋ยวบ่เตียงสิอ่านชื่อให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ไปฮอดวัดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็โอเค บ่เว้าหลายยายกันห่างพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่า ยาพ่อหรือว่า เอ้ย บ่แม่นยาพ่อพี่น้องเอ้ย ศิริวัฒน์กับครูบาเพิ่นสิอยู่วัดหรือบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงเพื่อไปฮอดก็ค่ำคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันไกลเนาะ บ้านเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ทางก็ยาก ฝนก็ตกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายยายกันห่างเนาะ วัดบ้านนาคองไผ่ เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่พี่น้อง โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็มาฮอดทางเข้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ทางก็ยากแน่สักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฟ้าเมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนดีคักปีนี้ บางคนก็ดำไฮ่ดำนาก็แล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่สำหรับอันน่ะแถวบ้านบ่เตียงก็ยังทันได้แล้วหลายพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าเป็นบ้านโคกบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ชื่อก็ชื่อบ้านโคกพี่น้องเอ้ย บัดฝนบัดยังบ่มี แฮงแล้งแฮงนั่นเข้าตื่มเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็เดี๋ยวจักมื้อจักวันเพิ่นก็สิตกให้แหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนธรณีก็ได้เนาะ หวังว่าสิแล้วสิทั่วบ่ดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย อ๋อ คือสิเงียบๆแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ โอ้ อยู่ อยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ อยู่เนาะ โอเค นี่แหละ โอ้ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าโธ่ สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาเอ็มร้อยกระทิงแดงพี่น้องเนาะ ไปฝากทางช่างเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สบายดี โอ้ ใส่เนาะช่างเนาะ โอ้
แล้วเป็นสร้างให้โตเลย
ใช่พ่อบ้าน
นี่แหละ
โอ้พ่อบ้านพ่อบ่หัน โอ้สบายดีสบายดี อันซื้อกระทิงแดงมาฝากโดยโอ้ในบ้านเนาะ
แม่น
หากเห็นตัวจริง
เห็นตัวจริงเห็นเองห้มด
โอ ขึ้นนุ่มแทนในบ้านก็ได้
ว่ายในบ้านอยู่เขาแหละ
ยังรออยู่ตัวนี่
เขา
<laughs> เนาะ
รุ่นน้อยๆรุ่นมือเนี่ยบ่รุ่นเอา
โอ้
พระเจ้าบ่ทัน
เนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แต่ก็
มาผู้เดียวจังบ่เนี่ย
มาผู้เดียวมื้อนี้พ่อ้
โอ ก็ดีแล้วมาผู้เดียวเนาะ
แต่ โดย
อ้าวแท้
<laughs> โต
มาผู้เดียวนี่จะแวะโรงแรมก็ได้
ฮะ โอ้โธ งามขนาดอันนี้เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย คักคักคัก ป้าโธ งามหลายพี่น้องเอ้ย
กูก็โลกแล้ว
กะโหลกกะเกตเอเด้อนี่เนาะ ปอ โดย
คุณได้กล่องมันยังบ่ทันนะ
โอ้
ยังบ่ทันหมดปูตัวนี้ก่อน
โดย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 
ถามว่าพี่ถือนะ เขาจะเอาที่เอาที่ก็ได้
โอ้ยสบายดีอัน
โอ้ยสบายดี
โดยโดยโดย
สบายดีสบายดีโอ้มาคนเดียวเนาะ
จ้ามาผู้เดียวมื้อนี้
โดย
คือว่าคาดหน้าอยู่มาแล้วบ่
หน้าขาดขึ้น
ข้าจะได้ไปขึ้นลงมาอื่น
โอ
แล้วก็ขึ้นมาแล้ว
้
ว่า
โดยโดยโดย
ไอ้หุ่นยังบ่แล้วนี่
เราเทียนว่า
เหลือแต่อยู่
ข้ามหน้าให้เขามันน่ะ
ตัวเองก็เผาก้าอยู่
เท่
เผาลงแก้ว
มายามหน้า
เนาะยามหน้าแม่นแหละแม่นแหละ
ยำหน้า
โดย
จังหวะ
โดยโดยโดย
เห็ดก็เห็ดไปได้ดอกมันบ่น่ะมันย่ำหน้านี่
กะโหลนี่งามมันนี่เนาะ
โอ้ยหน่อย
ป๊าดเก็ตเท่าไรนี่น่ะ
กัน300
900
บ่แม่นได้300บ่
3 แผ่น
300ได้
3 แผ่น 900
แก๊สหนึ่งนะมันมีแต่3แผ่นนะ
3 แผ่น
แผ่นละ300
แม่น
ป๊าดพี่น้องเอ้ยแผ่นหนึ่งนี่300
แม่น
โอ
แพงไหน
กล่อง 900มัน3
้
แผ่น
โอ้แพงอีหลีเนาะ
นั่นเด้นะกล่องมันเด้นะกล่องเด้อ
แล้ว
โอ้ยพี่เฮ้ย
โดยโดยมันเกรดกะโหลเกรด A เลย
ซื้อให้เนาะ
เอแล้วทางมาแต่นอกโดยตรงนี่แหละถ้ามันบ่พอให้เป้าอยู่ใช้อีกนี่นะ
เนาะ
ยันมันบ่มีนะมันอีกที่เป้าอยู่ใช้ก็บ่สั่งเขามาให้อีก
เอ้า ไปสั่งมาแต่คักแล้วพัดยากแล้วบัดบ่พอเนาะ
สั่งมาคักแล้วบัดเจอว่ามันขาดบัดสิได้บ่เฮ็ด้มันไงแต่มันบ่พอนะยัง
โอ
นี่
จะกองอ่ะมันก็ยังบ่หลายฮอดบ่3มีฮอดบ่70
โด ย
60 70หรือ100กล่องฮอดบ่
โดยอ้าวขอบใจเขาโดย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 
มันยังบาง100กล่องก็ใคร
อืม
อย่ามันบ่พอที่เนาะ
ญาเพิ่นยังบ่มาเนาะครูบายังบ่มาเนาะ
ยังเพิ่นลงไปเห็นครัวความ
โอ้ โดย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 
มือนี้มืออื่นนี่ก็ได้ลงไปแล้วนี่นะ
หน้าวัดเพิ่น
โอ้อ้ายน่ะบ่
โอ้จะได้ลงมาได้ลงไป้อ่ะ
โอ
อ้าว
มื้อใดล่ะ
มืออื่นนี่แล้ว
เจ้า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 
หักสิลงแต่3 โมง 3 โมง 4 โมงแล้ว3 โมง 4 โมงเช้าแล้วกลางคืน
ตัวไปก็ไป
กับอีลำ
โดย
ร้อยแมว
โอเคเดี๋ยวเอาหมักหมูพี่น้องเลย หมักหมูฝากต้อน ทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หมักหมูกับอันน่ะ ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงซื้อมาฝากสร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวไปฝากเพิ่นนำกันพี่น้องนี่เนาะ
เขาก็จะให้เดี๋ยว
โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
แล้วละได้
โอ้นี่เด้อปิ้งไก่ ชื่อปิ้งไก่มาฝาก โดยอันกับหมกหมูเนาะ
มาคำบ่เขาน้ำแล้วลงมา
มันมาช่วงบ่ายเนาะมันเลยได้4 โมงแหละ
โดย
ว่านนี่ยังว่าเพิ่นมาพอดีเพลว่า
ผู้ที่เพศได้ว่าวาน้
โอ อันนั้นอัน
ช่องผู้เมีย
โดยทั้งเอื้อยเฮาอ่ะนะ
ว่า
โดย
นี่ไหน
แม่น
สองใบ
สาวบุญบ้านนา
หน้าบ่
แม่น
ไม่มาลีตำบลนา
มา วานช่องผู้เมีย
โดย โดย โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงกะสิตั้งกล้องไว้ก่อนบัดนี้
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวเนาะ <laughs> มาโอเคพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบนมัสการก่อนเนาะ
นั่งอยู่ชาติ
นั่งที่แล้วนั่ง
จังญา
นั่งอยู่
ซาโลดเลย
เพิ่นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ชาติเลย
หมอนั่งซาโลด
โดย
นั่งเลยแหละ
เข้าใกล้ๆโลกก็ได้บ่เป็นหยัง
โดยโดย อันเซ็กอันนั้นเด้ตุขันเด้
โอ้ย
แม่ไปเอา
ใส่เงินนั่นแหละ
นี่
นี่ขัน
ไปเอาดอกไม้ลูกเอาดอกไม้ลงมา
หาคันมันไหม เนี่ยมันคันแล้ว
นี่ละ
ได้ขันนี่
คันแล้วก็ดอกไม้มา
นั่นละ
เอาดอกไม้ใหม่มาเด้อ
อันนี้มัน เทียนมา มันก็ระเบียบพี่ห้อยเลยฮะ
พาคู่เด้อ
โดย
เราข้าวยังไปเอาดอกไม้
เราต้องรอดอกไม้ก่อนเนาะ
โอ้ข้าว
แม่แล้ว
ขาดอกไม้มาก่อน
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นหน่อย มันก็ต้องมีเทียนมีดอกไม้
ที่น้อยหนึ่งเนาะ
มันจังเค็ดจังยำ
เจ้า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 
ดอกไม้ตู้หนาพระประธาน
โดยโดย
พระประธานไหน
เอาเพิ่นมาเป็นตนาเพิ่นเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นประธานเลย
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์ได้นี่
เจ้าเจ้าเจ้า
เป็นประมุขเนาะ
พระประธานจนพระ
เข้าคุกเข้าคอกปลากันก็ยังมาบ้านนี่คืนหมด
ประธานบ่ได้
บ่
บา
โอ
โอ้ย
เด้ ขอ้สุขขอเอ้ยขอ
อยู่นี่ไหน
เอ้ย
สุขขอลาภนะเพิ่นได้
น้านี่
นี่เด้ในคุกนี้
น้องชายเพิ่นนี่นะในคู่นี่
ยินบอก เต็มบาทได้หน่อย
บ่
บาทอยู่นี่นี่สบือนี่อาดเด่นจัง
น้องชายเพิ่นในคู่นี่นะเข้าคุก
บาท
เข้าคุก
บาก็ยังออกเลยเนี่ย
โอ
ออกมาแล้วนะเนี่ยบ้านนี่นี่แหละ
้
เพราะว่า
พระ
โดย
ผัวเมียปากันกับมาบ้านี่แล้ว
บ้านนี่
ผัวเมียป้ากัน
ปากันละคือ
มาบ้านนี่คืนหากันคือเก่า
หากันเอาคือเก่า
วิ่งวอนเพิ่นแล้วแหละให้เพิ่นไปช่วยให้ขึ้นมา
เอาใส่ทางลมมาเทียนขึ้นเทิง
เออก็
โด
จะได้หรอ
ย เอาซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าเตียงกัน
จะได้แล้ว
เสียเงินเนาะ
ตามเรื่องเลย
ถวายทางวัด รอบนี้หลายเนี่ยสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนนั่นน่ะ
10 ล้าน
11 ล้านกีบ
โดยผู้ที่มี
รอบนี้เนาะ
เขียนจดหมาย
โดย11 ล้านกีบประตู
ก็
จดเงิน
11 ล้าน
จดไว้ไหน
พระพร
ที่เท่าไร
11 ล้าน
15
ไหลเงินกีบอยู่แล้วที่จะไปที่เงินน่ะ
มาละว่าวันที่
วันที่
โดยโอเค
วันนี้14มันนี้10
ที่มา
เดี๋ยวพี่น้องเลยเดี๋ยว
ไม่ออกงั้นผ่านมัน
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึงเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ11 ล้าน กีบพี่น้องเลย
แล้วก็ไม่ออกนะ
เมตู้สุก
ตู้ชุก
เมตู้สุกนามสกุลเพิ่นไสยวงศ์
ใช่ยัง
โดย
อยู่หลัด
มีตู้สุก นามสกุลเนาะ
ไสยวงศ์
นามสกุลคุ้นๆเนาะ
บ่คุณบ่
คุ้นๆอยู่
แม่ตู้สุก ไสยาวงศ์
โดยเมตู้สุกนามสกุลไสยวงศ์
โดย
จำนวนเงินก็11 ล้านกีบ
โดยแม่ตู้สุกไสยวงศ์
โดย อเมริกา
อยู่
เจ้า
USA ก็พอ
USA และ
นี่เนาะ
โดยโอเคเฮาก็สิถวายให้ทางอานา ญาเพิ่น โดย รับไว้โดยกับอัน ที่ให้ญาให้พรเพิ่นออก
เนาะ
เน็บ
เน็บไปคอ
เน็บอยู่คอ
เน็บจากใกล้คอเจ้าก็ได้
เนาะสมัยก็ได้
โดย
มือบุเหียหมดจ้ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอา
โดย
เอานุ่ง
สัพพิติโยวิวานสันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจัง บุทธาปัญจาอิโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอย่านับ
โดย
นับไปแล้ว
โดย โอเค
อายัญจะโคตากินนาทินาสังคัมหิสุปาลิสิตังติคาลาตังหิตายาสตานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิสัสสิโตเปตานะปุสาจักตาอุดาราภาลัญจะ ภิกขุนัมมานุปาทินังตุเมหิปุญญังปัสสุทังอนาปกันติ
สาธุ
นวลข้อง สาธุอนุโมทามิ
โดยเดี๋ยวเอาไม้ให้ประตูเพิ่นเนาะ โดย
มื้อนี้เป็นมื้อเนาะ
โดย
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่15เนาะ เดือน6 2022เพราะว่าบ่าวเตียงทองได้นำเงินมาต่อยอดต่อลำสร้างศาลาโรงธรรมอยู่บ้านนาคองไผ่เนาะ เมืองไชยทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ นำเงินแม่ตู้สุขไสยะวงศ์ อยู่ประเทศ USA เนาะ
โดย
และก็เพิ่นได้ผากเงินมาต่อยอดต่อลำ สร้างศาลาวัดวาอารามบ้านเฮานี่แหละเพราะว่าบ่ทันแล้วเพราะยังหากันได้ 40% นี่นะ พวกกันยังลายอยู่เพดอกเพดานเนาะกะโลกกะเลก็ยังบ่ทันแล้วแปลว่าบันดอกบันไดก็ยังลังอายพันแนวได้
โดยโดยโดย
เพิ่นก็เลยมาช่วยเพิ่นก็เห็นอยากช่วยสร้างช่วยสา สร้างศาลาโรงธรรมที่บ่ทันสำเร็จเด้ เพิ่นจังว่าเด้ สร้างศาลา ขุดน้ำบ่อก่อศาลานี่ก็ได้บุญคือกันเพิ่นจังว่า เอาเพิ่นจังว่าเนาะอันนี้มาอีกแล้วแก้วแก่นศรัทธาดีเนาะ พอได้มีบ่าวเตียงทองได้เงินนำเงินมาต่อยอดเนาะ จำนวน 11 ล้านกีบ ต่อยอดต่อลำสร้างศาลาโรงธรรมที่บ่ทันสำเร็จให้ได้ก็ สาธุผู้มาช่วยสร้างช่วยสาซอยก็ได้ แม่ตู้สุขเนาะไสยาวงศ์อยู่ USA เนาะ USR อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ เอา ขอให้เจ้าสุขีหมั่นเสมอมันเครือเก่าเด้อแม่ตู้สุขและกาพร้อมทั้งบ่าวเตียงทองนี่แหละผู้นำเงินมา ขอให้สุขอยู่เรื่อย เสมอด้ามดังหวังเด้อปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้ สมดังมโนหลุดและอันนี้ให้ปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่แพ้สบายลือสอยเพชรพ้อยห้อยสั่ง ปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้ดังล้นอย่าจนให้คู่ชูแนวเด้อพอออกเตียงทองและกา แม่ตู้ สุขไสยาวงศ์อยู่ USA เนาะขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเนาะ อันนี้ซื้อได้ขายมานเนาะให้เจ้าหมั่นเจ้ายืน อันนี้เพิ่นก็ได้มาสวยสั่งสวยสาไว้สลามาถึงแล้วแนวใดให้คือเก่าเด้อบ่มีทางลาเสาผิวเจ้าให้ดังคำสุขก็สุขเลิศล้ำประจำทานพระองค์การด้วยกุศลผลทานทานได้ทำมาแล้วสาธุเด้อขอให้เป็นพรแก้วทั้งสามให้ลงลำคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าจงปกเก้าให้อยู่ดีๆเด้อแม่ออกเด้อแม่ตู้สุขเด้อ ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้อยู่ดีมีแห้งเนาะเลี้ยงลูกก็ให้ลูกปากหวานเลี้ยงหลานก็ให้หลานปากเกี้ยงเลี้ยงใหญ่แล้วให้พังถอยความได้สวยเหือสวยแห้งเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมเจ้าปรารถนาวันนี้หากเป็นวันดีดันเป็นสินธรรมพุทธบาทฝูงผู้ญาติพี่น้องข้าวนี่ได้ลังมาเนาะมีศรัทธาแก่กล้าได้มาร่วมกันกุศลเป็นมงคลคนถือให้จื่อจำเอาไว้ผู้คนทางค่ายก็ยิ่งไส้น้อยใหญ่ผ้ากำลังไหลเข่าโฮมเต้าอ่างสนามเนาะบ่ได้คิดลุ่มลามบ่มีขุนมุนมองปฏิบัติตามข้องแห่งองค์พุทโธเจ้าบัดนี้คอยสิไขความเว้าอวยพรสากร ขอให้ยาเดือดร้อนพุงเจ้าให้คอยพังไผผู้มีใจตั้งให้พังดีทวนทีคอยอวยพรตัวนี้พุงเจ้าให้อยู่ดีเด้อไม่ออกพอออกเด้อมหากลานุภาเวนะมหากลานุภาเวนะคอยแต่บุญสิมาค้ำบ่ทำเอามันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อคอยแต่บุญสิส่งให้มันสิได้บ่อนจังใดบุญนี้บ่มีขายในตลาดปาดวิแบ่งกันบ่ได้ไผทำไว้หากสินเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้ซื้อได้ขายมันขอให้ร่ำให้รวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ คิดอันใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมเจ้าปรารถนาเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหวังสื่อว่าโพ้ยไพ่หยังอย่าสุมีมาต้องขอให้เงินทองล้นเต็มทงล้นไทยความเจ็บขอให้เว้นเว้นให้ภายนี้บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วบัวทองห้องหนังให้สำเร็จความหวังดังมโนระนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาเด้อทั้งบ่าวเตียงทองเนาะผู้นำเงินมาแล้วก็แม่ตู้สุขไสยวงศ์อยู่ USA เนาะขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้อยู่ดีมีแห้งเจ้าผู้มีเงินแล้วแนวใดให้รู้หลังเด้อให้เจ้าได้ไปปากคังมือละ7-8 ล้านท่านแล้วให้หลังมาเงินกีบขอให้ได้เงินบาทขอให้หมู่เจ้าได้เงินดอลลาร์ขอให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสนอย่าสุมีแนวค่าหลังมาหุ้มเจ้าคิดถึงโพสนังเข่าไหลมาประนามแกวงด้วยผลงานแต่งไห้ไหลเข่าหลังมาเนาะคิดถึงแพร่พื้นผาแพร่พันสมัยใหม่ ให้พระพอคุณเพิ่นได้สนุกเอหนึ่งทงอานิสงส์เสวยสางกินท่านบ่ได้ขาดขอให้เจ้าอาจลาดขึ้นเมืองผ้าสู่สวรรค์เด้อแม่ตู้สุขไสยวงศ์และก็พร้อมเทิงบ่าวเตียง
สา
ทอง channel เนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้ซื้อได้ขายมาน อ้าวให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเจ้าเป็นชายคนโก้คุณโตยังหนุ่มให้มีบุญนำห่อหุ่มปกคุ้มหุ่มห่อเจ้าเด้อ
สา โดย
ปรารถนาสิ่งใดขอได้ได้เมียกับเมียผู้ฮู้สู้กับสู้ผู้โก้มาโนเจ้าสื่นบ้านเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งซื้อได้ขายมานขอให้ลูกนั่นให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งสัพพะจากโรคภัยไข้เจ็บสาธุ
สา สา
สาธุสาธุอนุโมทามิ
โดย เอานี่อันน่ะเพิ่นให้ทางพ่อตู้สองคนเด้อ คนละ50,000พอได้ซื้อ M100 อันน่ะ ลงไถนาเนาะกิน <laughs> โดย <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ บ่เตียงก็ถวายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
สาธุ
หรือสิให้พรเพิ่นจักเล็กจักน้อยบ่เนาะ
ก็ให้ก็ได้
โดยเอาจักเล็กจักน้อยก็ได้เนาะ
อ้าวสาธุเนาะแม่ตู้สุขไสยวงศ์อยู่ประเทศ
โดย
สหรัฐอเมริกาพุ่นแหละ
โดย
เพิ่นก็ได้มาเอาเงินมาให้หมอฟอนน่ะให้ผู้หนึ่ง50,000 กีบ กับพ่อเฒ่าเคน
โดย
ได้ผู้ละ50,000เนาะเพิ่นให้เพิ่นฝากเงินฝากเงินมาต่อยอดต่อลำให้ผู้เฒ่าซื้อM100กินแต่ว่าลงไห้ลงนา สาธุเด้ออ้าวเจ้ามาขอให้ สุขขีหมันเสมอมันเครือเก่าเด้อ บ่มีทางลาเสาผิวเจ้าให้ดังคำเนาะสุขกะสุขเลือดล่ำคำจะเนียดจะมาพานตลอดการแนวใดสื่นใจสุขลุ่นนอด้วยผลงานสถาเจ้าเล่าเฮาสั่งก่อความเจ็บอย่าได้พ่อความไข่อย่าได้หินให้เป็นดังคำข้าเว้าแถลงมาถูกทาให้มีสุขทั่วหน้าสถาเจ้าจะเศร้าหมองตลอดพวกพี่น้องน้อยหนุ่มชุ่มลานที่ได้ทานเงินมาให้ดังกันเด้อเจ้าขอมือสุขขี้พ่อมโนในซอยซืนบ่ว่าเว้นแหละคืนให้สนุกคึกคืนยืนมันเมนหมื่นปีเด้อแม่ตู้สุกเอ้ยไสยวงศ์ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงอ้าวหายพยาโลคาพระจักโรคภัยไข้เจ็บอ้าวสาธุ สาธุ
สา
สาธุอานาโมทามิอ้าวมาเฮานี่ก็สิได้โจโจไว้โจนิท่านไว้สะก่อนบาดว่าตอนหน้าพุ่นยังสิกว้างกว่าหลังเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำไปรวยให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ต่างประเทศกันสาธุสาธุจบ
สา สา ธุโดย
หลายแล้วตายวัดแล้ว
อ้าวก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปกวดน้ำให้ทางแม่ตู้เพิ่นแล้วก็
โดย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  โดยโดยโดย
สิขอตัวกลับเนาะบัดนี้ตอนนี้เฮาก็ขอตัวลาเลยเนาะ
โดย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  โดยโดยโดย
ทางญาแล้วก็ทางประตูเนาะโดย
โดยโดยโดย สาธุ
จ้าจ้าจ้า โดยอันนี้ก็เอามาให้อันน่ะทั้งพ่อออกแม่ออกเด้อทั้งไก่หมูนี่จะว่า
ไก่ฉันอะไรเอง
ทาง เวลาสั่นแล้วเนาะ แม่นทุกอย่างนี่แหละ
หกโมงนี่ก็ให้
เดี๋ยวว่า
พาฉันนี่แหละ
อัน ฮะ
พากินลมกู
เนี่ยไล่พากินน้ำกันทั้งสร้างทั้งหยังทั้งพ่อบ้านนี่แน่เนาะ
เจ้ากับกินน้ำกันจากมือ
เอาได้
บ่เอา
<laughs> โดย
อันนี้นั่น ปากเลืออันนี้เจ้านี่
เอา ปักเลย
กูจัก
<laughs> ไม่เดี๋ยวไปกวดน้ำให้แม่เพิ่นก่อนเนาะเจ้าจ้าจ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงก็
ไม่
สิไปกวดน้ำให้ทาง แม่ตู้สุกเพิ่นซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ถวายเงินมาจำนวนหลาย ถือว่าหลายด้วยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มหาศาลสำหรับ คนธรรมดาสามัญคือเฮาเจ้าข่อยพี่น้อง จำนวน11ล้านกีบเนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ย เอาบ่เตียงก็สิกรวดน้ำให้ทางแม่ตู้สุขไสยวงศ์เนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงสิ่งบ่ดีสิ่งร้ายๆก็ให้ไปนำน้ำนำในเนาะให้เจ้ากรรมนายเวรก็ให้ละเว้นแต่เด้อให้ส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ก็ให้ฮอดให้ถึงแม่ตู้สุขเนาะไสยวงศ์อยู่ทางต่างประเทศพุ่นเนาะสาธุ ได้บุญได้กุศลนำกันหลายๆเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่ตู้สุขไสยวงศ์เนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเด้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะแบนมือมาให้ได้แก้วมีโชคพี่น้องเอ้ย โทษอย่ามาพานมารร้ายอย่ามาเบียดเด้อขอให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงกะสิ บ่ได้ถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่ามันก็ยังประมาณคือเก่าคือเดิมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ปูกะโหลหรือว่ากระเบื้องก็นะตกแต่งแล้ว ก็ยัง หลายเติบอยู่ยังติดฝ้าติดเพดงเพดาน แล้วก็ ยังอันแต่งศอกแต่งเสาหลายอย่างอยู่พี่น้องนี่เนาะก็ถือว่าศรัทธาก็หลั่งไหลเข้ามาทั้งใต้ทั้งเหนือพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำหลายๆบ่เตียงกันเนาะที่มีคนอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลพี่น้องเอ้ยในพระพุทธศาสนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวสำหรับมื้อนี้ก็ พี่น้องขอบใจหลายๆเนาะเพิ่นก็เอาน้ำเย็นมาให้กินพี่น้องเอ้ย เอาก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ